ถึงตาของรุ่นพี่ จะแสดงแล้วนะครับผม ใน ท้องเรื่องนี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับ แต่ผมขอบอกว่า การแสดงชุดนี้ มีสปอนเซอร์เยอะมาก ขอเสียงตบมือนะครับผม ครับผม ครับ แสดงเลยครับผม
อ้าวคนดูไปไหนหมดแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อคนึง ชอบกินขนม ชอบไปดูแม่คะนิ้ง ชอบสั่งผัดคะน้าใส่ผงคนอร์ครับ ผมเป็นสายลับที่เก่งที่สุดในโลก ภารกิจสำคัญเหนือทุกสิ่งครับ ครับ
ผมยาวและหนาแบบนี้ล่ะค่ะที่นุ่นชอบ แต่ก่อนก็มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ บางซะจนใครๆก็ยุให้ตัด แต่นุ่นไม่ชอบผมสั้น พอใช้ Pantene Hair Fall Control ผมขาดหลุดร่วงลดลงมาก ไม่น่าเชื่อเลย
<sighs> ไอเรามันก็โสดมานานสักหลายปี อยากจะมีแฟนสักคนเว้ย เฮ้ย คนเนี้ยใช่เลย
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่า ที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องพลาดอีกครั้ง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป ได้ครับ
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอที่ใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจสเปคฉันแบบไหนโอ้รู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนนี้ฟินเลย ต้องรักจุงเบยอยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
<sighs> น่ารักจังเลย นุ่น เรามาเป็นแฟนกันนะ ก็คุณและคุณเท่านั้นไงล่ะ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับผม โอเคเป็นแฟนกัน ฮัลโหลครับเสี่ย
คนึง คุณได้รับภารกิจให้ฆ่าคนในภาพนี้
ส่งรูปมาเลยครับ เฮ้ย ส่งไม่ผ่าน ส่งใหม่ครับเสี่ยส่งใหม่ครับเสี่ย เฮ้ย นี่มันแฟนเรานี่นะ ได้ครับเสี่ยได้ครับเสี่ย ภารกิจสำคัญเสมอ
ครับ
ครับ โอเคครับ
คุณนุ่น คุณได้รับภารกิจให้ฆ่าคนในภาพนี้
จริงเหรอคะส่งมาเลยค่ะ
ได้
นี่มันคณะนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันแฟนฉันนี่
นุ่น คุณก็นะ เอ้ยเดี๋ยว นุ่น คุณก็รู้นะว่าผมต้องการอะไร
ฉันรู้ เอาอย่างนี้ เรามาสู้กันให้สมศักดิ์ศรีกันเถอะ
จัดไป
เอาอีก
ฮะกระบี่อยู่ไหน เดี๋ยวเอาใหม่เผื่อคนไม่ได้ยินกระบี่อยู่ไหน เป็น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 8 9 10ตายเจอนุ่น นุ่น เราขอโทษเราจำเป็นต้องทำอ่ะ
ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อของเขาคือ นักสืบโคตวย
<laughs> อย่ากรีดกราร์ดกันไป อย่าตะลึงกันไป ถึงฉากข้าวที่เห็นนะฮากันมานานแล้ว อะไรชูทำไม เดี๋ยวครับยังไม่เกี่ยวครับ เอาละเนี่ย โอ้โห เราก็ได้เตรียมตามสืบเสาะทุกคดีมานานแล้ว ได้จนสืบพบเบาะแสคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ มันต้องมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่ เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันเส้นผมผู้หญิงอยู่อะ ทั้งที่ห้องนี้มีแต่ผมทำไมมีผมด้วยเนี่ย ต้องสืบหาให้ได้ ถ้าไม่มีคนตัดผม ก็ต้องมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่นอน ว่าแต่ศพมันอยู่ไหนวะ ศพอยู่ไหน อะไรครับ เดี๋ยวครับ หาก่อน หาไม่เจอ หาไม่เจอ อยู่ไหนนะ หาดีๆ เดี๋ยวครับใจเย็น เฮ้ย เพิ่งเจอศพนี่หว่า ผู้หญิง ศพอายุประมาณ17 ปี นมไม่มี นี่มันข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ย จะครับใจเย็น มีก็ได้นิดหนึ่ง เจอแทงนี่วะใครกล้าแทงวะ ไม่น่าเลย นี่มันไม้จากแก่นมะพร้าวที่เกาะสมุยนี่วะ ไม่ได้การละคนใต้อาจจะไปเกาะสมุยและทิ้ง dying message เอาไว้ ดังนั้นเราต้องเดินทางไปเกาะสมุยไปเกาะสมุยกัน เฮ้ยเย่เย่
Welcome to สมุย
การเต้นแบบนี้แสดงว่าเรามาอยู่ที่เกาะแน่เลย <laughs> เอ๊ะว่าแต่ทำไมเกาะนี้มันร้างจังไม่เห็นมีใครอยู่เลย เฮ้ยหาคนมี เฮ้ย ฮะ <laughs> โอ้ ท่านเป็นใครโอ้น่าจะเป็นฮีโร่แต่งตัวชุดโบราณแบบนี้ ท่าน
ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ท่าน
ข้าคือ
ใคร
นักรบสปาร์ตัน
ใครถามท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้ไหมตกลงกันไหมถ้าเล่นฮาตีคนอื่นเอาไหม โอเคไหมโอเคนะ
โอเค ตอนนี้ข้ากำลังหาของอยู่
เฮ้ยท่านดูลูกนี้ลูกกลพิกล ท่านหาอะไรแปลกท่านหาอะไร
ข้ากำลังหาหอก
ท่านมาหาหอกอะไรวะ
ข้ามาหาหอกพ่อข้า
หอกพ่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงหอกพ่อข้า
โอ้เอาไปฝากพ่อ เอ๊ะทำไมวะ
นี่กองทัพข้า
เยอะเยอะเลย มันรู้จักเล่นกับคนดูไหม
บ้าโย ครับผม มาเลย แล้ว
โอ้ท่านกำลังเป่าให้ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
เปล่าฝุ่นมันเกาะ โอเค
เอ้ย
อ้าว
กำลังใจเขาเลยครับ
โอเค ท่านนี่มาในดินแดนข้าทำไม
ครับข้ามาเนี่ยเพื่อสืบเสาะหาเบาะแสการฆาตกรรม
ข้าไม่รู้หรอก แต่อาจารย์ข้า
งั้นไปถามคนอื่นก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวแต่อาจารย์ข้ารู้ทุกอย่าง
อาจารย์ท่านรู้ทุกอย่าง
ใช่แล้ว
รอช้าอยู่ใหญ่ ไปหาอาจารย์ท่านไม่ใช่ไปหาอาจารย์ท่านกัน
กลับ ไป ระหว่างเดินทางระยะทางไกลมากขอพักด้วยโฆษณาสักครู่
โฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่